มาถึงการสรุปท้ายบทที่สองและการนำไปใช้นะคะ ข้อหนึ่งเลยนะคะ สิ่งแวดล้อมและอุปกรณ์จะต้องปลอดภัย ความปลอดภัยเป็นหัวใจหลักในการดูแลเด็กเล็กนะคะ ข้อต่อไปนะคะ ผู้ใหญ่จะต้องเข้าใจพัฒนาการของการเคลื่อนที่เคลื่อนไหว พัฒนาการของสมองและร่างกายของเด็ก และจัดเตรียมสิ่งแวดล้อมและอุปกรณ์ที่เหมาะสมต่อพัฒนาการนั้นนะคะ ต่อไปนะคะ ผู้ใหญ่จะต้องเป็นนักสังเกต สังเกตเด็ก สังเกตพัฒนาการการเคลื่อนที่เคลื่อนไหว สังเกตการประสานสัมพันธ์ของตาและมือ สังเกตว่าเด็กมีอารมณ์อย่างไร และจะต้องเอาสิ่งของที่เป็นอุปสรรคต่อพัฒนาการของเด็กออกนะคะ เช่น อุปกรณ์ที่ชำรุดเสียหายเป็นต้น สุดท้ายแต่ไม่ท้ายที่สุดนะคะ คือการให้โอกาสเด็กได้ลองทำ ได้ลองผิดลองถูก และปฏิบัติซ้ำ จนเกิดเป็นทักษะ และเกิดเป็นองค์ความรู้ของตัวเด็กเองนะคะ ขอให้ท่านมีความสุขและสนุกกับการจัดสิ่งแวดล้อมให้เด็กๆ และการสังเกตพัฒนาการของเด็กๆนะคะ